สวัสดีค่ะ ถ้าเห็นคลิปนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าจักรวาลนะ เขามีเรื่องจะกระซิบกับเพื่อนๆนะคะ วันนี้แม่หมอส้มนะคะ จะเปิดไพ่หนึ่งใบนะคะ ว่าตอนนี้จักรวาลนะคะกำลังส่งสัญญาณอะไรนะคะ ถึงเพื่อนๆอยู่เนาะ พร้อมกันหรือยังคะ ตั้งสมาธิเนาะ ไปดูไพ่กันค่ะ ได้เป็นไพ่ Seven of Pentacles นะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ จักรวาลนะคะกำลังบอกคุณนะคะ ว่าอย่าเพิ่งท้อนะ สิ่งที่คุณทำอยู่มันกำลังจะงอกนะคะกำลังเติบโตนะคะ แม้อาจจะไม่ใช่เห็นผลในตอนนี้นะ แต่ความพยายามของเพื่อนๆนะคะ มีค่า มันกำลังจะคุ้มนะคะ บางทีผลลัพธ์นะคะ มันต้องการในเรื่องของเวลาและความใจเย็นเนาะ อีกนิดนึงค่ะเพื่อนๆ ใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจค่ะ ถ้าข้อความนี้มันตรงกับใจนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ ให้แม่หมอส้มหน่อยนะ แล้วจำไว้เลยค่ะ สิ่งดีๆที่ลงแรงไว้นะคะกำลังจะผลิบานแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ